สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายจ๋า Crafts and Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋าจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋านะคะ ไว้สำหรับใส่มือถือ พร้อมสายถักน่ารักน่ารักค่ะ เป็นสายถักสั้นๆนะคะ ลายที่ใช้ถักก็ไม่ยากค่ะ มือใหม่ก็สามารถถักหัดถักตามได้เลยนะคะ เมื่อใส่มือถือแล้วก็สามารถถือไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ สะดวกค่ะ เพื่อนๆสามารถติดกระดุมตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ มาดูค่ะ วันนี้ยายจ๋าเลือกใช้นะคะ เป็นตัวไหมพรมสี่พายค่ะ ซึ่งเขาเป็นไหมพรมแบบที่มีดิ้นนะคะ มีดิ้นเป็นสีสีนะคะ ดิ้นสีอยู่ในตัวเขาค่ะ ใช้คู่กับเข็มเบอร์ สองจุดห้า มิลนะคะ เรามาเริ่มต้นถักค่ะ เริ่มต้นถักจากฐานนะคะ เราจะถักตัวฐานหนึ่งแถวค่ะ ให้เริ่มต้นที่โซ่จำนวน ยี่สิบหก โซ่นะคะ ความยาว เสร็จแล้วให้ถักลาย single crochet นะคะ ให้ถักไปจนถึงอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ เมื่อมาถึงตรงหลักมุมค่ะ หลักมุมนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้ ให้เพื่อนๆถัก single crochet ลงไปจำนวนสามครั้งนะคะ เมื่อถักครบสามครั้งแล้วนะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็ถักลาย single crochet หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ย้อนกลับมาได้เลยค่ะ เมื่อถักมาถึงหลัก ที่เราเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะถักลาย single crochet เพิ่มไปอีกจำนวนสองครั้งนะคะ เมื่อรวมกับหลักแรกที่เราขึ้นต้น ก็จะทำให้หลักตรงมุมนี้นะคะ มี ลาย single crochet เหมือนกันสามครั้งนะคะ แล้วให้เพื่อนๆทำการเลื่อนห่วงนะคะ slip stitch นะคะ กับหลักที่หนึ่งค่ะ ก็เป็นอันจบ แถวที่เป็นก้นกระเป๋านะคะ เป็นก้นกระเป๋าหนึ่งแถวค่ะ แถวต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆขึ้นต้นโซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำลาย single crochet ได้เลยนะคะ โดยทำหลักละหนึ่งครั้งนะคะ ตลอดทั้งแถวค่ะ เมื่อถักมาจนจบแถวนะคะ ก็ให้เลื่อนห่วงกับหลักแรกได้เลยค่ะ ตัวกระเป๋านะคะ เขาก็จะเริ่มตั้งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มถักลายนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นต้นที่โซ่จำนวนสามครั้งค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งหลักนะคะเสร็จแล้วแทงลงในหลักโซ่เลยนะคะ หลักเดิมนะคะ ทำลาย double crochet ค่ะ แต่ยังไม่ปลดนะคะ ค้างไว้ที่ เข็มก่อนนะคะ จนครบสามห่วงแล้วปลดพร้อมกันค่ะ เป็นชุดนะคะ เสร็จแล้วให้ถักโซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งแล้วข้ามหนึ่งหลักนะคะ แล้วไปทำในหลักถัดไปค่ะ ถักลาย double crochet โดยปลดแค่สองห่วงก่อนนะคะ แล้วค้างไว้ในเข็มหนึ่งห่วงค่ะ ทำสามครั้งนะคะ ในหลักเดียวกันค่ะ จนครบแบบนี้นะคะ แล้วถึงปลดห่วงพร้อมกันค่ะ ก็จะได้หนึ่งลายนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งขั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เว้นหนึ่งหลักนะคะ แล้วทำหลักถัดไปค่ะ ปลดสองห่วงค่ะ ค้างไว้หนึ่งนะคะ ในแต่ละชุดก็คือทำลาย double crochet สามครั้งนะคะ ปลดห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วโซ่หนึ่งขั้นค่ะ ลักษณะของลายนะคะ ถักไปจนจบแถวค่ะ เมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนห่วงค่ะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนห่วงจบแถวนะคะ กับหลักที่อยู่บนกลุ่มของ double crochet นะคะ เลื่อนห่วงจบแถวได้เลย สำหรับแถวต่อไปนะคะ เราจะทำลายลงตรงโซ่หนึ่งนะคะ เราจะทำลายลงตรงกลางนะคะ ระหว่างช่วงลายนะคะ ตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ที่เราถักโซ่หนึ่งนะคะ ที่เราถักโซ่หนึ่งขั้นนะคะ เราจะแทงลงบนโซ่หนึ่งตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนเริ่มแถวต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนห่วงนะคะ มาที่โซ่หนึ่งค่ะ มาที่ช่องโซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วถึงจะเริ่มต้นถักนะคะ ถักโซ่สามค่ะ แล้วทำลาย double crochet ลงไปอีกสองครั้งนะคะ ทุกการขึ้นต้นแถวใหม่นะคะ จะทำแบบนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็ทำ double crochet สองครั้งค่ะ ปลดห่วงพร้อมกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ทำในช่องถัดไปนะคะ ช่องโซ่หนึ่งนะคะ ทำ double crochet นะคะ สามครั้งปลดห่วงพร้อมกันค่ะ ลักษณะของลายนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ถักเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ ถักไปจนจบแถว แล้วก็จำนวนแถว ให้ได้เท่ากับความสูงของโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราถักมาจนได้ความสูงที่ต้องการแล้วค่ะ เราก็มาถักลาย single crochet นะคะ ปิด ตัว ชิ้นงานค่ะยายจ๋าจะถักลาย single crochet นะคะ ลงไป จำนวนสองแถวนะคะ ลักษณะงานนะคะ ถัก single crochet ปิดปากแถว ปิดปากกระเป๋าแล้วนะคะ มาดูค่ะ ยายจ๋า วัดขนาดให้ดูนะคะ ความสูงค่ะ ความสูงอยู่ที่ สิบแปด เซนนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ ความกว้างวัดแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนค่ะ เพื่อนๆปรับขนาดได้ตามขนาดมือถือของตัวเองเลยนะคะ ต่อไปมาถักสายกระเป๋าค่ะ ให้เพื่อนๆเผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะคะ เพื่อ นำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ถักโซ่จำนวนห้าโซ่ค่ะ เมื่อได้ห้าโซ่แล้วเลื่อนห่วงกับหลักที่หนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วมาเริ่มต้นถักลายสายกระเป๋านะคะ ถักที่โซ่จำนวนสามครั้งค่ะ แล้วถักลายนะคะ ลายเดียวกับตัวกระเป๋านะคะ ทำลาย double crochet ค่ะ ยังไม่ปลดแค่สองนะคะ พักไว้หนึ่ง แล้วก็ลงอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ปลดสองค่ะ เสร็จแล้วปลดพร้อมกันค่ะ แล้วก็คั่นด้วยโซ่สองนะคะ เสร็จแล้วทำลาย double crochet ลงไปสามครั้งค่ะ ปลดห่วงพร้อมกันนะคะ ปลดสองก่อนนะคะ ค้างไว้หนึ่ง เมื่อครบแล้วนะคะ สามครั้งปลดห่วงพร้อมกันค่ะ แต่ยังไม่ต้องโซ่หนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ พลิกกลับนะคะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ เรายังไม่ถักโซ่หนึ่งปิดตรงนี้นะคะ พลิกกลับค่ะ ให้ไหมพรมมาอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วแทงลงไปในช่องโซ่สองนะคะ แทงลงไปในช่องโซ่สองค่ะ แล้วเลื่อนห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเริ่มต้นค่ะ ถักใหม่ค่ะ โซ่สามค่ะ แล้วทำ double crochet ลงไปสองครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้ปลดห่วงพร้อมกัน แล้วคั่นด้วยโซ่สองค่ะ ทำ double crochet สามครั้งค่ะ ปลดห่วงพร้อมกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วให้พลิกกลับแบบนี้ค่ะ ให้ไหมมาข้างหน้านะคะ แล้วแทงลงในโซ่สองค่ะ เลื่อนห่วงค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงค่ะ แค่นี้เองค่ะ สำหรับสายกระเป๋านะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็ถักต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ จนได้ความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะ มาดูตอนจบ ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเราถักมาจนได้ความยาว ที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น เซตสุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเป็นสายกระเป๋ายาวนะคะ ก็ถักไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องการสายสั้นๆนะคะ ไว้สำหรับถือหรือคล้องแขนเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการคล้องไหล่ก็ถักยาวไปเลย มาดูตอนจบค่ะตรงนี้นะคะ เราก็ เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ล็อกโซ่หนึ่งนะคะ ตัดปลายไหมค่ะ เผื่อไว้สำหรับนำไปเย็บติดตัวกระเป๋าด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสายกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นสายสั้นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนะคะ เมื่อเสร็จ เดี๋ยวยายจ๋าวัดให้ดูนะคะ ของยายจ๋าวัดถักมาที่ความยาวนะคะ ของยายจ๋านะคะ ความยาวประมาณที่ สามสิบ เซนค่ะ เพื่อนๆปรับขนาดได้ตามต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ นำมาเย็บติดกับตรง แถวที่เราถัก ตรงปากกระเป๋าไว้ด้วยลาย single crochet นะคะ เย็บติดตรงนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ เย็บติดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าเย็บให้ดูข้างหนึ่งค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ยังไงนะคะยายจ๋าฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยายจ๋าด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ ถ้าเพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ชื่นชอบในช่องผลงานช่องยายจ๋านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลายายจ๋าลงคลิปใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กับด้านหนึ่งข้างหนึ่งนะคะ ยายจ๋าทำให้ดูข้างหนึ่งค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆติดได้เลย เย็บติดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผลงานค่ะ ยายจ๋าฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะคะ หวังว่าคงเป็นที่ชื่นชอบกันนะคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของยายจ๋าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ